โอเคก่อนเกมเราคาดหวังที่จะต้องชนะอยู่แล้วนะครับที่จะกลับมาให้ได้นะครับก่อนเกมที่เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ในเกมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่มีช้อยอื่นที่ผมบอกเองว่าวันนี้เราต้องชนะให้ได้เพราะว่าเกมที่แล้วเราแพ้เยอะด้วยนะครับแต่ว่าปฏิกิริยาเด็กในห้องแต่งตัวก่อนลงไปเล่นดีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเหมือนที่เห็นกันนะในเกมก็มีเหตุการณ์ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับโรชาโดนใบแดงตั้งแต่5นาทีแรกนะครับเราก็ จะเห็นได้ว่าเราเล่น10 คนนะครับตลอดทั้ง 85 นาทีนะครับลดครึ่งแรก 2 นาทีนะครับ87ลดครึ่งหลังอีก 4 นาทีนะครับ91 คือทุกคนเล่นด้วยหัวจิตหัวใจจริงๆนะผมบอกเด็กว่าเราจะเอา3แต้มเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของฤดูกาลที่เรากลับมาให้ได้แต่ผมว่านะครับ1แต้มวันนี้นะผมว่าโอเคเราอาจจะเสียไป2แต้มถ้าเราต้องการ3แต้มเหมือนตอนที่เราบอกแต่ผมเชื่อว่า1แต้มวันนี้นะครับที่เราได้มานะครับผมว่าเราได้ทีมสปิริตแล้วเราได้ความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นนะครับกลับมานะผมเชื่อว่ามันค่ามากกว่าแต้มที่เราได้มานะครับก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่นะครับไม่ได้พอใจกับผลการแข่งขันที่มันเสมอแหละนะครับแต่พอใจมากกับเด็กที่แสดงออกมานะครับที่หัวจิตหัวใจที่เขาอยากเล่นนะครับเพื่อทีมนะครับเพื่อแฟนบอลหรือเพื่อทุกคนจริงๆนะครับด้วยสถานการณ์ที่ตกเป็นรองนะครับแล้วก่อนหน้านั้นสถานการณ์เราไม่ดีนะครับผมเชื่อว่านะครับโอเคอาจจะไม่ได้3แต้มที่ต้องการผมเชื่อว่าเป็น1แต้มนะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับกับเส้นทางที่เหลือของทีมพีทีประจวบนะครับ
ครับช่วงเปลี่ยนตัวลงไป 2-3 คนในช่วงครึ่งหลังเหมือนกับว่าเกมกำลังมาอะไรเงี้ยได้บอกเทคนิคอะไรน้องๆลงไปเล่นหรือว่ามั่นใจยังไงมากน้อยแค่ไหนที่ว่าคิดว่าจะได้แต้มกลับมาในเกม
จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนพักครึ่งแล้วนะครับตอนพักครึ่งจริงๆนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับขอนแก่นนะครับแทบจะไม่ได้มีโอกาสยิงประตูเราเลยนะครับเราเล่นเกมรับ10คนใช้พลังงานเยอะได้ดีมากนะครับพอช่วงพักครึ่งผมก็กระตุ้นเด็กผมเห็นแววตาเด็กทุกคนความมุ่งมั่นของทุกคนเขาเชื่อนะครับว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้มีแต้มได้สำหรับเกมนี้จริงๆนะครับแต่ว่าโอเคแล้วพอลงไปเราอาจจะโดนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมา มันต้องชมเชยเขาจริงๆนะครับแล้วก็โอเคนะครับหลังจากนั้นพอเราโดนปุ๊บผมก็เปลี่ยนแท็กติกวิธีการนะครับเรารู้สึกว่าโอเคนะครับเราต้องการประตูแล้วล่ะนะครับจะโดน 2-0 3-0 ก็ไม่ได้เราเล่นในบ้านด้วยนะครับต้องเล่นนะครับเขาเรียกว่าเล่นเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่อาจ จะยากนะครับแต่ว่าพอ3คนที่ลงไปพอเราบอก วิธีการลงไปเราก็เอาคนที่ยิงประตูก็คือเอกนัทนะครับเขาทำได้ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมภูมิใจในตัวลูกทีมผมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนรู้ว่าสถานการณ์ทีมมันอาจจะยังไม่ดีอาจจะสวิงนะครับมีชนะแล้วก็มีแพ้เรายังไม่ได้ชนะติดๆกันแต่ผมเชื่อว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราชนะติดๆกันผมเชื่อว่าทีมนี้นะครับก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งแล้วก็อันดับจะพุ่งขึ้นไปในแบบที่ทุกคนคาดหวังได้แน่นอน
ครับ ต้องการชนะติดๆต้องการปลดล็อกในชัยชนะครั้งแรกๆอะไรเงี้ยนะครับ เกมหน้าไปเยือนหนองบัวถือว่าไม่ได้ว่าดูถูกทีมหนองบัวนะครับมีโอกาสในมุมมองของหลายคนมองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มได้ตรงนี้โค้ชโจมองว่าไงครับ
ก็ทุกเกมไม่ง่ายนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเป็นเกมเหย้าเกมเยือนเราเจอใครเราคาดหวังที่เราจะได้3คะแนนอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูเกมเมื่อวานที่หนองบัวแพ้เทโรจริงแต่ว่าหลายๆเกมนะครับเขาทำได้ดีอย่าลืมว่าหนองบัวชนะครั้งเดียวจริงแต่เขาชนะในบ้านที่ชนะ BG นะครับถ้าเขาชนะ BG ในบ้านได้เขาก็ชนะทุกทีมได้ถูกไหมครับฉะนั้นเราก็ต้องไม่ประมาทเราก็ต้องวางแท็กติกวิธีการไปนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าด้วยโมเมนตัมของวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะไปมีเกมที่ดีที่หนองบัวได้นะครับโอเคนะครับหนองบัวเขาอาจจะต้องการชัยชนะนะครับเราก็ต้องการเช่นกันนะครับ ผมให้ความเคารพโค้ชมังเสมอนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ผม รักและเคารพแล้วก็ เห็นฝีไม้ลายมือนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับมันเป็นเกมที่ทุกต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มจริงๆนะครับก็จะพยายามที่จะทำออกมาให้เป็นเกมที่ดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องเก็บแต้มจากตรงนั้นให้ได้นะครับ
ครับพูดถึงแฟนบอลหน่อยครับเก็บ
แฟนบอลก็ถ้าขอบคุณได้ล้านครั้งก็จะขอบคุณล้านครั้งแหละนะครับเพราะว่าเขา ผมโอเคเกมที่แพ้หรือเกมที่พลาดแต่ผมยอมรับผิดทุกเกมแหละนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรามีคุณภาพแล้วก็เรามีทีมนะครับที่มันดีจริงๆสำหรับฤดูกาลนี้นะครับแต่ผมพูดมากไม่ได้เพราะโอเคผลการแข่งขันหรืออันดับในตารางมันยังไม่เป็นที่ผมพูดนะครับก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนขอบคุณสำหรับการ support นะครับแล้วก็อยากให้อดทนรอนะครับขอให้เชื่อมั่นว่านะครับทีมนี้จะมอบความสุขให้กับแฟนบอลจริงๆนะครับพอมีความสม่ำเสมอมาแล้วผมเชื่อว่าเกมในบ้านหรือเกมอะไรก็แล้วแต่เราจะแสดงให้เห็นว่าทีมนะครับแตกต่างจากเดิมที่เราเคยมีนะครับแล้วก็จะพยายามจะมอบความสุขให้กับแฟน ประจวบนะครับในทุกๆเกมก็ขอบคุณแล้วกันนะครับอยากให้สนับสนุนแบบนี้ต่อไปนะครับวันนี้หลังเกมเดินนะครับแฟนบอลประจวบร้องเพลงสโมสรนะครับผมมีความสุขมากนะครับไม่ได้มีความสุขกับผลการแข่งขันแต่มีความสุขจากการที่เขา support ทีมแล้วก็ดูบอลเป็นนะครับว่านะครับ10 คนนะครับโอเคผลเสมอกันเขาอาจจะไม่ได้พอใจแต่เขารู้ว่า10 คนตั้งแต่นาทีที่5มันยากลำบากแค่ไหนนะครับเขาอยากเห็นนักฟุตบอลทุกคนสู้แล้วเขา